โอ้โหหามาให้แล้วครับที่ดินนี่มะยงชิดเต็มไปหมดเลย100 ตารางวาก็เป็นเจ้าของได้แล้วนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมาอยู่กับพี่สาวใจดีอยู่นครนายกนครนายกคุ้มค่าติดถนนลาดยางด้วยใกล้ๆตัวจังหวัดนิดเดียวใกล้ๆเขาเรียกว่าน้ำตกหน่อยเดียวเองอ่ะอยากรู้จะเป็นยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมานี่มะยงชิดเต็มต้นเลยตามมา อ้าวเดี๋ยวเราไปชมกันว่าเป็นยังไงบ้างตามมาเลยครับผมกลับกล้องก่อนนะกลับกล้องปุ๊บถนนลาดยางเลยนะครับแล้วไปเจอหน้าพี่สาวใจดีเจ้าของกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแป๊บหนึ่งนะผมกลับกล้องให้ครบก่อนนะครับ นี่ อ่ะโอเคเมื่อกลับกล้องแล้วก็ไปดินี่เห็นไหมเห็นถนนไหม อาจจะวนเวอร์ยืดเยื้อนิดนึงพาเที่ยวพาชมกันพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนสักนิดนึงเลยครับพี่ครับวันนี้พาผมมาเที่ยวหน่อย วันนี้ผมมานี่ผมจะได้กินมายงชิดไหมเนี่ย
อ๋อได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมพี่
ได้ค่ะ
ไม่เปลี่ยนที่อยู่นะเด็ดแล้วไม่ใช่ลูกหนึ่ง5 ปีนะพี่นะ พี่ครับมีคนมาชมพี่เนี่ย500 กว่าคนละพี่อะไรครับเนี่ยครับ
อ๋อพี่ตาค่ะ
สวัสดีครับพี่ตาครับ FC ใครเข้ามานี่ช่วย support ผมหน่อยแล้วกันนะผมพูดอะไรพิมพ์หน่อย นี่อยู่นครนายกจะพามาดูพี่เขาขายพี่ที่แปลงละ100 ตารางวาไปเตรียมกระดาษมาคนละแผ่นไปเตรียมปากกามาคนละด้ามเดี๋ยวจะถามเบอร์ก็ให้แต่ก่อนที่ไปดูสวนนะครับพี่ เขาไม่เรียกสวนนี่ที่ที่เราจะขายเนี่ย ผมยังไม่ค่อยถามอะไรพี่หรอกผมขอดูมะยงชิดก่อนต้นนี้เลยใช่ไหมพี่ ใช่มะยงชิดไหมฮะ
อ๋อใช่ค่ะมันยังคิด
เป็นสวนเลยนะครับ
ข้าง
มะยงชิดกับมะปรางต่างกันยังไงครับพี่ตาครับ
ๆอ๋อความหวานนะคะ อ่
มะยงชิดจะหวานเหรอ
มะปรางจะหวานกว่า
อ๋อ
มะยงชิดมันจะอมเปรี้ยวนิดหน่อย
เปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยว
โลนึงผมซื้อมา100 กว่าบาทนะพี่แพงมากแต่คุ้มค่าแต่อร่อยอย่าเรียกว่าแพงมากเลยผมว่ามันคุ้มค่า พี่ตาครับตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลอะไรกัน
ตำบลศรีนาวาค่ะ
ตำบลศรีนาวา อำเภอละพี่
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อยเผื่อใครถามมาผมจะได้ไม่ต้องบอกนะครับ อำเภอเมืองนครนายก ตรงนี้นี่มันห่างจาก ตัวจังหวัดไกลไหมพี่
ประมาณ12 กิโลอะค่ะ
12 กิโลเนี่ยดูให้ดูรถวิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่ตาก่อนจะไปดูข้างในกันนี่แปลงพี่อยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ เห็นธงไหมติดภูเขาด้วยเลยนะนี่ แปลงพี่เขาติดภูเขาเลยนะครับไปเตรียมกระดาษไปเตรียมปากกามาเลยขอบคุณคุณอังคณาพี่อังคณามากที่พิมพ์ให้ผมนะครับเพื่อนบ้านนี่รอบเลยรอบด้านเลย พี่มาดูรบกวนมาดูถนนลาดยางกับผมหน่อยนึงนะครับ พี่ตาถามก่อนแปลงละกี่ตารางวา
อ๋อ100 ตารางวาค่ะ
ราคายังไม่บอก เดี๋ยวให้เห็นที่ก่อนค่อยบอกอันนี้เรามาอยู่ทางเข้ากันพี่ขอดูถนนหน่อยสิครับ อำเภอพี่ตามผมมาเลยครับ อำเภอเมืองนครนายกนะท่านผู้ชมนี่ ดูถนน โอ้โหรถเยอะมากเลยพี่ตรงนี้ทำไมมัน พี่ตาอยู่ข้างหน้าผมนิดนึง
ค่ะ
เรามาแล้วดูแล้งหรือฤดูฝนทำไมต้นไม้มันเขียวล่ะพี่
อ๋อค่ะต้นไม้ตรงนี้จะเขียวตลอดอะค่ะ
เขียวทั้งปีเลย ข้างหน้านี่ก็เป็นร้านค้านะพี่นะ เข้ามานี่เขียวตลอดเลย พี่มันห่างจากวัดหลวงพ่อปากแดงกี่กิโล
7 กิโลค่ะ
7 กิโล วัดหลวงพ่อปากแดง
ค่ะ
หรือวัดพามณีนั่นแหละหรือเรียกง่ายๆคือตลาดลงเกลือใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
นี่คือข้างหน้านะท่านผู้ชมดูแล้วกันนะนี่มีไฟโซลาร์เซลล์นี่มีบ้านคนมีรีสอร์ทเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่ตาครับตรงนี้มันอยู่ใกล้กับอะไร
อ๋อทางนี้ใกล้กับศูนย์การเรียนรู้ภูกระเหลี่ยงค่ะ
อะไรนะพี่หู
ภูกระเหลี่ยงค่ะศูนย์การเรียนรู้ภูกระเหลี่ยงค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ภูกะเหลี่ยง
ค่ะ
มีครัวร้านอาหารด้วยนี่พี่
อ๋อมีครัวค่ะครัวขมงตรง ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยค่ะ
ครัวขโมงอยู่ติดกันเลยห่างจากนี่ไม่กี่เรียกว่าไม่กี่เมตร
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากรู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนให้จับศูนย์การเรียนรู้ภูกะเหลี่ยงแล้วกัน พี่ตาน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมเฉพาะวันที่ผมมาเปล่า
อ๋อไม่ท่วมตลอดเพราะที่มันสูงอะที่เป็นเนินค่ะฝั่งนี้ฝั่งนา
สูงกว่าระดับน้ำทะเลนี่เกือบ30 เมตรเลย ถือว่าสูงนะพี่นะ
ค่ะ
อ่ะพี่ตาเราไปข้างในกันท่านผู้ชมตามผมมาฝากกดแชร์ฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์เป็นการช่วยผมหน่อยละกัน เดี๋ยวโอ้โหพี่เขียวขจีเลยนะครับ พี่ตาระวังโฉนดมันจะโดนไอ้นั่นมันจะโดนไม้นิดนึงพี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะก็แก๊ก พี่ตาแปลงเนี้ยเดินไปคุยกันไปพี่
ค่ะ
เป็นโฉนดสีอะไร
อ๋อเป็น
คุดแดง
ค่ะ
พี่เอามาหมดเลย
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่แปลงพี่
7 แปลงค่ะ
7 แปลงท่านผู้ชมดูนะฮะ7 แปลงนะเดี๋ยวเราก็ไปดูเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มันติดภูเขาเหรอพี่
ค่ะเขาเรียกเป็น ภูกระเหลี่ยงค่ะฝั่งเนี้ยค่ะ
ภูกระเหลี่ยงนี่ท่านผู้ชม
เนินเป็นป่าชุมชนค่ะ
พี่ยืนตรงธงสีฟ้าก่อนเนี่ยให้เริ่มแง้มแยมโฉมเขาเรียกว่าโยนโฉมกันก่อน ตรงนี้พี่ติดป่าชุมชนหรือติดภูเขาข้างหลัง น้ำป่ามีไหมพี่
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่เคยท่วม
ค่ะ
มี7 แปลงโฉนดทุกคุดแดงนี่ทุกผืนเลยไหมพี่
ค่ะทุกผืนค่ะ
ไม่ใช่7 แปลงนี่คุดแดง1 ผืนคุดเขียว2 ผืนคุดดำ5 ผืนไม่ใช่นะ
ค่ะ
แดงหมดเลยนะ
ค่ะแดงหมดค่ะ
ไม่ลูกผสมนะพี่นะ
ค่ะ
100 ตารางวาถามเลยพี่ตาขายเท่าไหร่
969ค่ะ690,000ค่ะ
ท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อย100 ตารางวานครนายก 690,000 690,000พี่ครับแล้วตรงเนี้ยมาจากกรุงเทพสักกี่กิโลนะ
กรุงเทพ
100เกือบ100ได้ไหม
ค่ะ100 กว่าโลค่ะ
เกือบแล้วผมว่าเกือบแหละไปรังสิตนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ไกลมาก พี่ครับแล้วอย่างเงี้ยประปามีไหม
ประปามีค่ะหน้าที่มีเลยมีเลยค่ะ
ประปามีไฟฟ้าล่ะครับ
ค่ะ ไฟฟ้าก็อยู่หน้าที่ได้เลยค่ะ
มีไฟฟ้า
ค่ะค่ะ
มีประปานี่พี่เดี๋ยวเดินมากับผมหน่อยละกันสัญญาณตรงนั้นมันจะบางๆนิดหนึ่งนี่ท่านผู้ชมสัญญาณดีไหมถ้าดีฝากพิมพ์หน่อยละกันนะครับใกล้ภูเขาสัญญาณมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่บรรยากาศนะพี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมให้ชมตรงนี้นี่ พี่ครับแล้วอย่างเงี้ยฮะ ไอ้690,000เนี่ยพี่ตามายืนตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่บรรยากาศทั้งหมดเลย690,000เนี่ยพี่ค่าโอนพี่ออกให้ไหม
ออกให้หมดค่ะ
ออกให้ทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
สัญญาณมันจะไม่ดีนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้พี่ตาบอกแล้วว่าน้ำไม่ท่วมน้ำป่ามีไหมพี่
ไม่มีค่ะ
น้ำป่าไม่มีไหลหลาก
ค่ะ
ถ้าคนสนใจเนี่ยพี่
ค่ะ
โทรหาพี่ตาเบอร์อะไร
081-649-3999 ค่ะ
อีกสักรอบช้าๆสิครับพี่
081-649-3999 ค่ะ
วางเงินจองเยอะไหมพี่
30,000 ค่ะ
30,000
ค่ะ
ให้เวลานานไหม
1 เดือนค่ะ
เอาแปลงง่ายๆเลยว่าใครชอบของพี่เนี่ยวางเงิน 30,000 1 เดือนนัดไปโอนกัน
ค่ะ
ที่สำนักงานที่ดินนครศรีธรรมราช
นครนายกค่ะ
นครนายกนะพี่นะไม่หลงกลผมนะครับไปที่นครนายกตัวจังหวัดได้เลย อย่างกรณี100 ตารางวานี่มันอยู่ตรงไหนบ้างพี่
ค่ะเริ่มจากเนี้ยค่ะแปลง
มีหมุดมีอะไรหมดเลยนะพี่นะ นี่ข้างหลังเป็นภูเขานะครับถ้าสัญญาณไม่ชัดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มๆกันตรงนี้สัญญาณจะไม่ดีนิดนึงนะครับ พี่แล้วอย่างเงี้ยคนมาอยู่อะครับพี่ตายืนจุดนั้นก่อนแล้วกันฮะคนมาอยู่เนี่ยครับพี่ จะซื้อของกินนี่ไปซื้อแถวไหนกัน
อ๋อออกไปตรงนี้ค่ะประมาณ2 กิโลกว่าๆ3 กิโลสี่แยกประชาเกษมค่ะจะมีตลาดนัดแล้วก็ CJ เซเว่นโลตัสอยู่ที่เดียวกันหมดเลยค่ะ
CJ 7 ตลาดอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ผมมองมันจะมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งพี่สัญญาณมือถือไม่เสถียรอยู่แค่เรื่องเดียวอย่างอื่นโอเคหมดเพราะมันติดภูเขานะพี่นะเรื่องเดียวไฟฟ้ามีไหมพี่
มีค่ะหน้าที่ได้เลย
ประปาล่ะครับ
ประปามีค่ะเดี๋ยวดึงให้ค่ะประปา
เอาง่ายๆมีไฟฟ้ามีประปา100 ตารางวานี่พี่มีกี่แปลง
มี6 แปลงค่ะ
แล้วอีกหนึ่งแปลงไปไหนล่ะ
อ๋อ1 แปลงเป็นแปลงใหญ่เลยค่ะแปลง1 ไร่กว่า1 ไร่ 1 งาน
อย่างนี้ใครอยากได้1 ไร่ก็ให้มาคุยกับพี่
ค่ะ
มาคุยกันว่า1 ไร่เนี่ยมันราคาสักเท่าไหร่อาจจะไม่ได้แพงมากท่านผู้ชมฝากพี่มาหน่อย100 ตารางวาพี่เขาขายอยู่ 690,000 100 ตารางวานะ 690,000 เป็นแปลงของพี่ตาอำเภอเมืองนครนายกตำบลอะไรนะพี่
ตำบลศรีนาวาค่ะ
ถามย้ำถามอีกทุกคนเผื่อจะได้นัดมาพี่ตาแล้วอย่างเงี้ยมาเนี่ยมาชมได้ทุกวันไหม
อ๋อมาได้ทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุดไม่มีวันอะไรต่างๆเอ้พี่อันนู้นก็เป็นภูเขาเหรอ
ค่ะค่ะ ค่ะฝั่งนู้นก็เป็นเขาค่ะจะมีถนนไปวัดป่าศรีถาวรได้ค่ะ
วัดป่า
ค่ะ ศรีถาวร
ศรีถาวร
ค่ะ
ไกลจากตรงนี้ไหมพี่
ไม่ไกลค่ะก็ประมาณ4 กิโลอะค่ะ
พี่ตาแล้วอย่างเงี้ยแปลงเนี้ยจะไปที่เขาใหญ่ในไกลมากไหม
ค่ะ อ๋อประมาณ20 กว่าโลอะค่ะทางขึ้นเขาใหญ่ได้เลยอะค่ะ ขึ้นไปประมาณ20 กว่าโลค่ะ
พี่ตาเดินไปนึงหน่อยสัญญาณมันไม่ค่อยชัดนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
690,000 100 ตารางวา 690,000 ใครชมไม่รู้เรื่องนี่เดี๋ยวไปย้อนดูคลิปเอาละกันนะครับนี่ให้ดูตรงถนน อย่างนี้ใครมาปลูกบ้านเนี่ยพี่แถวเนี้ยผมถามพี่ตานิดนึง
ค่ะ
ขโมยมีไหม
อ๋อไม่ค่อยมี ดูจากบ้านที่ชาวบ้านเขาอยู่เขาไม่ค่อยมีรั้วเลย
แสดงว่าตรงนี้ชาวบ้านรอบด้านเลย
ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมอยู่เฉยๆก่อนแล้วกันนะครับนี่ข้างหลังพี่ตาก็มีฝั่งนู้น ก็มีบ้านนะครับ เสาไฟแรงสูงผ่านข้างหน้านี่เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ690,000นะต้องย้ำนิดนึงเออสัญญาณมันค้างในไลฟ์สดอยู่นะครับนี่อันนี้ก็เพื่อนบ้านเหรอพี่
ค่ะบ้านค่ะ
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยพี่คนเฒ่าคนแก่มาอยู่อ่ะ ปรากฏว่าสมมติเจ็บป่วยเนี่ย ไปหาหมอที่ไหนอะ
ค่ะโรงพยาบาลนครนายก12 กิโลค่ะ
ตัวจังหวัดเลย
ค่ะค่ะ
โรงพยาบาลนครนายก
ค่ะ
หรือจะไปอนามัยนี่ก็ใกล้ๆ
อ่า
แล้วพวกน้ำตกในพี่ไกลไหม
อ๋อน้ำตกก็ประมาณ10 กว่าโลค่ะ11 โลค่ะ
น้ำตกสาริกา
ค่ะ
น้ำตกนางรอง
ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ค่ะ
ตลาดอะไรนะวินเทจตลาดโรงเกลือวัดพามณีวัดอะไรเต็มไปหมดเลยแถวนี้นะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าในตรงเนี้ยอยู่เขาเรียกว่าท่ามกลางหุบเขาและแหล่งท่องเที่ยวนี่ที่ผมมาไลฟ์สดเนี่ยพี่เดินมากับผมนิดนึงฮะอันนี้ปลายมีนาเขาเรียกว่ากลางมีนาแล้วกันกลางมีนาต้นเมษาแล้วนะยังมีความเขียวขจียังมีอุดมสมบูรณ์อย่างนี้เลยนะครับ พี่อย่างนี้คนมาปลูกบ้านนี่จะต้องถมดินอีกไหม
อ๋อไม่ต้องถมแล้วค่ะเราปรับไปให้เรียบร้อยอันนี้ก็ถมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อยู่ได้จริงเลย
ค่ะไม่ต้องถมแล้วค่ะมาปลูกบ้านได้เลยค่ะ
โอเคข้อเสียมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือสัญญาณมือถืออาจจะไม่เสถียรนะครับค่ายที่ดีที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็นค่ายทรูใช่ไหมพี่
ค่ะ
ที่ถามจากชาวบ้านนะ AIS นี่อาจจะมีค้างๆบ้างนะครับบอกตรงๆบอกจริงๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
คุณสุจิราถามอำเภอเมืองนครนายกครับอยู่นครนายกกันนะครับ ซื้อปุ๊บเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยนะพี่
ค่ะได้เลยค่ะ
ตาแล้วอย่างนี้ถ้าบางคนเนี่ย มาซื้อเช้ามาดูแล้วบ่ายโอนเลยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะดีถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์นะคะ
แล้วจริงๆพี่ตาเนี่ยสะดวกสุดที่ให้คนเนี่ยนัดมาชมวันไหนกันแน่
อ๋อได้ทุกวันเลยค่ะเพราะว่าอยู่ที่นี่อยู่แล้วค่ะ
อ๋ออยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้อง ตอนวันศุกร์วันเย็นอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยว
ค่ะค่ะ
ได้ทุกเวลา
ค่ะค่ะ
ขอให้นัดเข้ามาก่อน
ค่ะ
โอเคครับคลิปนี้นะใครชอบเนี่ยฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยแล้วกันเนาะใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยใครสะดุดตาฝากพิมพ์ส่งให้กับเพื่อนๆดูหน่อยละกัน อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วพี่นี่โอ้โหสวนนี่เต็มเลยสวนเขาเรียกอะไรนะ มะยงชิดสวนผลไม้ พี่แล้วอย่างเงี้ยฮะ เขาบอกที่ผมถามไปแล้วนะคนกลัวไม่กี่เรื่องหรอกพี่
ค่ะ
มานครนายกเนี่ยเขาบอกว่ามันเขียวขจีแต่มันร้อนจริงไหมพี่
อ๋อไม่ร้อนนะคะตรงนี้ต้นไม้มีลมนะคะ
ชุ่มชื้น
ค่ะ
นครนายกถือว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับพี่ตามีอะไรฝากท่านผู้ชมท่านหน่อยหนึ่งไหมครับ
ค่ะ
มีอะไรฝากท่านผู้ชมหน่อยไหม
อ๋อก็ฝากที่ดินแปลงนี้ด้วยนะคะ
ชวนมาดูเนาะ
ค่ะค่ะ
ถ้าคุ้มยังไง
ค่ะ
คิดว่าคุ้มค่าก็มาซื้อกันละกัน
ค่ะ
อ่ะขอเบอร์พี่ตาช้าๆอีกรอบนึงขอช้าๆเลยพี่
081 649 3999 และมีอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 099 132 8822 ค่ะ
ถ้าใครฟังไม่ทันก็พูดง่ายๆว่ากลับไปย้อนฟังใหม่ผมทวนให้ครั้งเดียวก่อนลงไลฟ์ก่อนลงคลิปนะกันนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนครนายกเล็กสุด100ตารางวา 690,000 นะครับค่าโอนพี่ก็ออกให้มีน้ำมีไฟเป็นโฉนดชุดแดงทุกผืนสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณนะครับเกือบ30 เมตรพี่ทิศเหนือทิศใต้ไปทางไหน
ทางนี้ ทิศใต้อยู่ทางนี้
ทิศใต้ออกถนนลาดยางนะครับ
ค่ะ
ทิศใต้ออกถนนลาดยางอันนี้จะได้ข้อมูลที่ตรงๆกันเลยนะครับที่เหลือยังไงท่านผู้ชมสนใจยังไงก็โทรหาพี่เขาแล้วกัน วันนี้ขอบคุณพี่ตามากขอให้พี่ได้ขายได้ไวๆแล้วก็มีท่านผู้ชมเนี่ยมาซื้ออยู่ต่อเนื่องแล้วก็มาปลูกบ้านสานฝันกันแล้วกันพี่ ขอบคุณพี่ตามากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะฝากที่ดินด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ